ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีบ้านร้างอยู่หลังหนึ่งที่มีตำนานเล่าขานกันมาหลายรุ่นเหล่ารุ่น ว่าภายในบ้านนั้นมีภาพวาดเก่าแก่ที่มีความลึกลับซ่อนอยู่ ภาพวาดเป็นของหญิงสาวผู้มีดวงตาสีฟ้าสดใส ซึ่งดูเหมือนจะยังมีชีวิตอยู่ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ผู้ชาวบ้านบางคนเคยลองเข้าบ้านร้าง แต่ไม่มีใครกล้าจ้องภาพนั้นนานๆ เพราะรู้สึกเหมือนว่า หญิงสาวในภาพกำลังมองตามพวกเขาไปทุกที่ วันหนึ่ง เด็กหนุ่มชื่อเอกตัดสินใจจะเข้าไปในบ้านร้าง เพื่อพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับภาพวาด เขาเดินผ่านประตูไม้ที่จำเป็นต้องก้าวข้ามฝุ่นหนาทึบ และได้พบกับภาพวาดที่น่าขนลุก ภาพของหญิงสาวซึ่งมีรอยยิ้มแปลกประหลาด ดูเหมือนเธอจะขอร้องอะไรบางอย่าง แต่เอกกลับรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่ไหลผ่านร่างกายเมื่อเขามองไปที่ตาของเธอ ราวกับว่ามันมีพลังบางอย่างที่ดึงดูดเขา ทันใดนั้น เอกเริ่มรู้สึกว่าสิ่งรอบตัวเขาเริ่มเปลี่ยนไป ภาพวาดเริ่มสั่นไหว และเสียงกระซิบแผ่วเบา เริ่มไหลเข้าสู่โสตประสาทของเขา เขาปิดตาลงและพยายามกลั้นใจ แต่เมื่อเขาเปิดตาขึ้นอีกครั้ง ภาพวาดกลับมามองตามเขาเหมือนเดิม สายตาที่ว่างเปล่า โลหิตซึ่งอยู่ในดวงตานั้น ลึกซึ้งและมีความทุกข์ทรมาน เอกตกใจถอยหลัง แต่ประตูที่เข้าไปกลับปิดลงอย่างแน่นหนา รู้สึกถึงลมหายใจเยือกเย็นที่ได้ยินข้างหลัง เขาหันไป แต่ไม่เห็นอะไร นอกจากภาพวาดที่ยังคงมองตามเขาอย่างไม่มีวันหลุดออกไป เอกเริ่มวิ่งหนี แต่ทุกที่ที่เขาหันกลับไป เขาจะพบว่าเธอกำลังมองเขาอยู่เสมอ สุดท้าย เอกถูกค้นพบว่าไม่สามารถออกจากบ้านร้างได้ เขาได้ยินเสียงกระซิบร้องเรียกจากภาพวาดก่อนจะทรุดตัวลงกับพื้น ในที่สุดสิ่งที่เขาได้ทำคือเป็นอีกหนึ่งวิญญาณที่ติดอยู่ในบ้านนั้น และภาพวาดก็จะได้รับชีวิตใหม่ เพื่อมองตามนักเยี่ยมชมคนต่อไป